ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กจุดตัวหนึ่งอีกเช่นเคยครับ ไปดูตะโอก่อน ตะโอขับไมโครเข้ามาข้างใน อ๋อมันติดกิ่งยางตัวนี่ แค่มาไม่ได้น่าจะติดกิ่งยางเลยครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละ อันนี้ขุดตรงโน่นใช่ไหมครับ
ฮะ
ตรงที่มอเตอร์ไซค์จอดใช่ไหม
ของเขาอยู่พ้นดูให้จอดกันนะ
อ๋อ
เงาเขาเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นแล่นทางนี้เราเฮ็ดทางให้เขาพร้อมเด้อ
ครับผม
มาเลย มาอะไรอยู่นั่น
ฮะ อะไร
มันเห็นอยู่น่ะ
เริ่มเลย ตรงไปเลย ห่างอยู่ ไปเลย อันนู้นนิดนึง อ๋อ ไป อาโตย้ายเข้าไปข้างในนู้นลึกๆ เลยห่างอยู่ ไปเลย <laughs> เอาลงอีก ถูกกิ่งไม้ข้างบน เอ้ย เดี๋ยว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  เบาๆ ไปเบาๆ ไปเลย โอ้ทางแคบมากเลยครับ ทางแคบมากเลยครับ ไปตรงนู้นนิดนึง เบาๆ ไป เบาๆดู ไป มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับอยู่บน รถแมคโคร มารอดูว่าแท็กมันจะถูกต้นยางไหมครับ เกือบแล้วครับเกือบถึงแล้ว เขาจะพามาดูที่ขุดครับ ที่ขุดก็อยู่ตรงนี้เองครับนี่ เขาจะ ลอกหรือจะขุดสระไม่รู้ น่าจะลอกนามั้ง ตรงนี้มันเป็นที่สูง ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับรอรับชมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ